ณะนี้นะครับได้เวลาอันเป็นมงคลแล้วนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับตั้งใจนะครับ หันหน้าด้านตรงเลยครับ และขอให้ทุกท่านเริ่มขบวนกฐินได้เลยครับ เชิญครับคณะเจ้าภาพก้าวเดินออกมาได้เลยครับ สวัสดี ก็สวัสดีกับทาง
ฮัลโหล
สวัสดีนะครับ ญาติธรรมสาธุชนที่รับชมผ่านทาง Facebook Live ของไร่เชิญตะวันนะครับขณะนี้อยู่ในพิธีนะครับแห่ผ้ากฐินนะครับประจำปี 2556 นะครับ โดยในปีนี้นะครับจะเป็นกฐินสามัคคีนะครับมาจากคณะเจ้าภาพหลายท่านด้วยกันนะครับ ให้ทุกท่านได้ร่วมโมทนาบุญไปด้วยนะครับ ขณะนี้นะครับขบวนกฐินนะครับกำลังผ่านซุ้มวิสทีเรียนะครับซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คของไร่เชิญตะวันนะครับเพื่อตรงไปที่สุญญตาคารนะครับหรือว่าอาคารยาวหลังจากนั้นนะครับขบวนจะเลี้ยวซ้ายนะครับเพื่อมุ่งหน้าตรงไปยังวิหารหลวงนะครับหรือว่าวิหารดินนะครับ โดยมีท่านเจ้าคุณอาจารย์นะครับพระเมธีวชิโรดมท่าน ว.วชิรเมธีรอรับขบวนกฐินอยู่นะครับที่ปลายทางนะครับ
โบกไม้โบกมือได้เพจพระอาจารย์ครับ
ขอให้สาธุชนนะครับที่รับชมอยู่นะครับผ่านทาง Facebook Live นะครับได้ร่วมโมทนาบุญไปกับงานกฐินในปีนี้ด้วยนะครับ ในขบวนนะครับก็จะนำหน้าด้วยทีม ผ้าไตรนะครับเอกนะครับผ้าไตรรองนะครับ แล้วก็จะมี ย่ามนะครับ บรรยากาศในปีนี้นะครับก็ค่อนข้างที่จะคึกคักนะครับเพราะว่าก็จะมี เจ้าภาพนะครับที่มาร่วมกฐินสามัคคีนะครับกันหลายคณะด้วยกันนะครับ เอาละครับขณะนี้นะครับหัวขบวนนะครับได้เดินไปถึงบริเวณที่สามแยกของสุญญตาคารเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็จะเลี้ยวซ้ายนะครับเพื่อเดินตรงไปยังวิหารดินนะครับ ในส่วนของด้านหน้าตรงนี้จะเป็นพานพุ่มเงินนะครับ โดยในปีนี้ก็จะมีศิลปินดารานะครับมาร่วมกันหลายท่านนะครับ นำโดยคุณหมิงนะครับ
เดี๋ยวเราจัดตรงนี้ใหม่น้องแพนมา เดี๋ยวเราตั้งตรงนี้ใหม่มันจะได้สวยเนาะ ของน้องแพนที่จะถือ
เอาละครับขณะนี้นะครับเดินทางมาถึงบริเวณปลายซุ้มนะครับของซุ้มวิสทีเรียนะครับที่จะเห็นป้ายไร่เชิญตะวันอยู่ทางด้านขวามือนะครับแล้วคณะก็จะเลี้ยวซ้ายนะครับ เลี้ยวซ้ายเข้ามานะครับเพื่อจะมาตั้งแถวอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อจะเดินตรงไปยังวิหารดินนะครับ ทยอยนะครับเบี่ยงซ้ายนะครับ นะครับ เบี่ยงไปทางขวามือนะครับเพื่อตั้งขบวนใหม่นะครับเบี่ยงไปทางขวามือเพื่อตั้งขบวนใหม่นะครับ ยังคงรักษาระดับอยู่นะครับระนาบนะครับของคณะนะครับ
ไปถึงตรงนู้นแล้ว
เดี๋ยวตอนนี้จะตั้งขบวนใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับบริเวณด้านข้างของสุญญตาคารนะครับหรือว่าอาคารยาวของไร่เชิญตะวันนะครับทางขวามือนะครับจะเป็น หอพระธาตุนะครับ
ขยับมาด้านหน้าตรงนี้นะคะ พี่เอาเส้นนี้ไหมคะเดี๋ยวข้างหลังจะได้อยู่ในร่ม
โดยศิลปินดารานะครับในปีนี้ก็จะมีทั้งคุณหมิงนะครับคุณกระแตนะครับ น้องสนยุคนะครับน้องวิว แล้วก็มีแพนเค้กนะครับ คุณจ๋าณฐาวีรนุชด้วยนะครับวันนี้ก็จะเรียกว่ามากันหลายท่านนะครับที่เป็นลูกศิษย์ของท่านคุณอาจารย์นะครับที่มาร่วมขบวนกฐินสามัคคีในปีนี้นะครับ ที่เห็นอยู่ตอนนี้นี่ก็คือน้องแพนเค้กนะครับ ที่เดินทางเข้ามาร่วมงานบุญของเราแทบทุกครั้งนะไม่เคยขาดเลยนะครับอยู่กับคุณนาซึ่งเป็น หนึ่งในเจ้าภาพนะครับเดินทางตรงมาจากประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับ คณะเจ้าภาพในปีที่ผ่านมานะครับของคณะโรสโกนะครับตอนนี้ก็มาร่วมกับเราในปีนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ คุณบวยนะครับก็มานอกจากมาทำคอนเทนต์ให้พระอาจารย์แล้วนะครับก็มาร่วมขบวนเป็นเจ้าภาพด้วยนะครับ คุณสนยุคสนไพศาลนะครับน้องวิววรรณรสนะครับ คุณจ๋าณฐาวีรนุชนะครับตอนนี้ก็อยู่ร่วมขบวนนะครับกับขบวนกฐินในส่วนแรกนะครับและคณะที่เหลือนะครับก็กำลังเดินตามเข้ามานะครับอยู่ในซุ้มวิสเวียและก็จะเดินทางเข้าสู่เส้นทางหลักนะครับเพื่อจะมุ่งหน้าตรงไปยังวิหารดินนะครับ และตอนนี้ขบวนได้เคลื่อนต่อนะครับผ่านบริเวณ หอพระธาตุนะครับ มุ่งหน้าตรงไปยังวิหารดินครับ ขณะนี้นะครับมีการบันทึกภาพนะครับจากทางโดรนด้วยนะครับขอให้ เจ้าภาพนะครับขอความกรุณานะครับรักษาระดับนะครับ และก็นี้มีภาพเก็บอยู่ทางภาพทางอากาศด้วยนะครับ
ซ้ายขวานะคะซ้ายขวาระวังนะคะขอกล้องหลังด้านหลังสุดนะคะ ขอกล้องหลังค่ะ กล้องหลังอยู่ฝั่งด้านนู้นนะคะซ้ายขวาขยับเข้าเลยค่ะ
ตอนนี้นะครับขบวนนะครับหัวแถวนะครับก็อยู่บริเวณ สุญญตาคารนะครับหรือว่าอาคารยาวนะครับท้ายแถวนะครับยังอยู่ในซุ้มวิสทีเรียนะครับ
ถ่ายได้นะคะ เดี๋ยวเราจะขยายแถวให้เต็มพื้นที่นะคะ พี่หนูมาเดินด้วยกันสิ
หลังจากนั้นนะครับก็จะเข้าสู่บริเวณนะครับซุ้มต้นไม้นะครับซึ่งจะมีร้านค้าของโรงเรียนชาวนานะครับ ขณะนี้นะครับเราเดินมาได้ประมาณเกินครึ่งทางแล้วนะครับที่กำลังแห่ ผ้ากฐินสามัคคีในปีนี้นะครับเพื่อมุ่งหน้าไปยังวิหารดินนะครับ
นึกว่าแพนยังอยู่วัดพระครูบา ยังไม่ได้ไปเลยค่ะ ใช่ ยังไปไม่ถึงเลย มานี่ก่อน
ขณะนี้ก็มีผู้รับชมอยู่นะครับทั้งในประเทศไทยนะครับแล้วก็ลูกศิษย์ของท่านเจ้าคุณอาจารย์ในต่างประเทศด้วยนะครับก็ขอให้ทุกท่านได้ร่วมอนุโมทนาบุญนะครับกับกฐินในปีนี้ด้วยนะครับ ซึ่งปัจจัยที่ได้จากกฐินในปีนี้นะครับเราก็จะนำไปสมทบทุนนะครับในการสร้างห้องวิปัสสนากรรมฐานนานาชาตินะครับหรือว่า International Meditation Hall นะครับที่จะอยู่ณ ศูนย์วิปัสสนาสากลไร่เชิญตะวันแห่งนี้ครับ
เสียงหมดหรือยังครับเหนื่อยหรือยังครับ หายแล้วเสียงโฮ <laughs> โอเคยังมีแรง เสียงยังดียังไม่เหนื่อย
ขอไมค์ให้เขาไม่ได้เหรอ เอาไมค์เข้าไปใกล้ๆ
แรงยังมี
ก็บรรยากาศนะครับก็เป็นไปด้วยความชื่นมื่นนะครับทุกท่านที่มาก็ตั้งจิตตั้งใจที่จะมาร่วมบุญกันอย่างเต็มที่นะครับก็แต่งตัวกันสวยงามนะครับบางท่านก็ใส่ด้วยผ้าพื้นเมืองนะครับตามสไตล์ล้านนานะครับ ซึ่งขณะนี้นะครับหัวขบวนครับเดินถึงบริเวณแยกนะครับที่จะเลี้ยวเข้าไปสู่บริเวณวิหารดินแล้วนะครับเดี๋ยวหัวขบวนจะตั้งใหม่สักครู่หนึ่งนะครับ แล้วก็เห็นบรรยากาศการเดินตรงเข้าไปสู่วิหารดินนะครับ เอาละครับเดี๋ยวตอนนี้คณะนะครับ มาอยู่บริเวณด้านหน้าวิหารดินแล้วนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราจะมาตั้งแถวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อจะให้ช่างภาพได้บันทึกภาพนะครับ ขอช่างภาพทุกท่านเลยนะครับขอความกรุณานะครับมาบริเวณด้านข้างนะครับเนื่องจากว่ามีช่างภาพหลักนะครับรวมถึงไลฟ์กำลังเก็บภาพนะครับเพื่อให้สาธุชนนะครับที่รับชมอยู่นะครับได้ร่วมกันโมทนาบุญด้วยนะครับเดี๋ยวอยู่ตรงนี้นะครับคณะกำลังตั้งต้นนะครับในการจัดแถวใหม่นะครับ
บอสออกกล่อง ออกเลยก็ได้
เอาละครับเมื่อสักครู่นี้นะครับหลังจากที่เราได้ เดินมากันสักพักหนึ่งนะครับตอนนี้นะครับขอให้มองแถวด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับมองคนหน้ามองซ้ายคนขวานะครับจัดระนาบอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อเก็บภาพขณะกำลังเดินมุ่งหน้าเข้าสู่วิหารดินนะครับ เอาละครับตอนนี้กำลังเก็บภาพอยู่นะครับ เดี๋ยวรอแถวข้างหลังนะครับกำลังเดินทางเข้ามานะครับเพื่อมาร่วมเป็นขบวนนะครับและจะเดินเข้าวิหารดินโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ ช่างภาพนะครับขอความกรุณานะครับเข้าทางซ้ายและขวานะครับ ครับเมื่อคณะพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะออกเดินตอนนี้ขอให้เดินช้ากว่าเดิมสักนิดนึงครับ speed ขอช้าลงกว่าเมื่อสักครู่สัก 50% นะครับเพราะเรากำลังจะเดินถึงแล้วภายใน1นาทีนี้นะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับขอเชิญขบวนกฐินก้าวเดินออกมาได้เลยครับเชิญเลยครับ ขณะนี้นะครับกำลังนำแขกผู้มีเกียรตินะครับที่รับชมผ่านทางไลฟ์นะครับเข้าสู่วิหารดินนะครับ ซึ่งเป็นวิหารหลวงประจำศูนย์วิปัสสนาสากลไร่เชิญตะวันแห่งนี้นะครับ จะเป็นที่ที่ประกอบศาสนกิจต่างๆนะครับโดยในปีนี้ก็จะใช้เป็นสถานที่ในการรับผ้ากฐินสามัคคีนะครับจากเจ้าภาพนะครับที่ร่วมเดินทางกันมาจากทั่วประเทศด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้ต้องบอกเลยว่าอากาศเป็นใจมากๆนะครับท้องฟ้าสดใสนะครับอย่างที่เห็นกันในไลฟ์เลยนะครับ ฝนที่ตกมาตลอดช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับขณะนี้ได้หยุดสนิทเลยนะครับและอากาศก็เริ่มเย็นลงแล้วด้วยในยามค่ำคืนนะครับถือว่าเป็น
เอาเลยเลยเลย
เวลาที่เป็นมงคลเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับที่ เราจะได้ประกอบพิธี การรับผ้ากฐินในปีนี้นะครับ
ซูมเข้าไปหน่อยอาจารย์ เออ แคบเลยเอา portrait เลย
เมื่อมาถึงแล้วคณะนะครับจะเดินวนนะครับไปทางขวามือนะครับแล้วก็จะไปเข้าทางด้านหน้าวิหารนะครับขณะนี้ที่ทางเดินเข้าสู่วิหารตรงนี้เป็นบริเวณด้านหลังของวิหารนะครับ และกำลังจะวนไปรอบวิหารนะครับเพื่อไปเข้าทางด้านประตูหน้านะครับ ระวังนะครับเดินให้พ้นสู่วิหารดินนะครับขบวนแห่นะครับหัวขบวนนะครับมาถึงวิหารดินเรียบร้อยแล้วนะครับเข้าสู่บริเวณด้านข้างนะครับเพื่อเดินตรงไปเข้าด้านหน้าวิหารนะครับซึ่งจะอยู่บริเวณ ต้นโพนะครับไปวนนะครับหนึ่งรอบนะครับวนหนึ่งรอบใหญ่นะครับแล้วกลับเข้ามาสู่ทางเข้าวิหารและจะบันทึกภาพร่วมกันนะครับกับเจ้าภาพทุกท่านนะครับ
ดังๆดังๆ สวัสดีพี่นุ่ม
รอบเดียวครับ อยากโผล่ตรงที่โผล่ตอนนี้นะครับเดี๋ยวหมดโอกาสโผล่แล้วนะครับ และขณะนี้นะครับคณะเจ้าภาพนะครับก็ได้เดินทางมาถึงครบถ้วนแล้วนะครับโดยกำลังเข้าสู่บริเวณด้านหน้าของวิหารดินนะครับและกำลังเดินอ้อมไปต้นโพนะครับ และเพื่อที่จะเดินมาบันทึกภาพร่วมกันกับท่านเจ้าคุณอาจารย์นะครับพระเมธีวชิโรดมท่านว.วชิรเมธีนะครับบริเวณด้านหน้านะครับ
คุยกับพระอาจารย์ ก่อนจะปิดไป ช่วงอะไร
ขณะนี้นะครับผมนำทุกท่านนะครับมาบริเวณด้านหน้าวิหารนะครับซึ่งท่านเจ้าคุณอาจารย์นั้นยืนรอกฐินสามัคคีในปีนี้อยู่นะครับขออนุญาต ให้ ทุกท่านได้พบกับท่านเจ้าคุณอาจารย์นะผมกราบนมัสการท่านเจ้าคุณครับ ครับและก็ตอนนี้นะครับท่านเจ้าคุณได้ กล่าวอะไรสักเล็กน้อยนะครับเพราะว่าปีนี้เป็นปีที่ทุกท่านมีความสามัคคีมากๆครับท่านเจ้าคุณครับแล้วก็
เจริญพร
ปีนี้นี่เรียกได้ว่ารวบรวมมาจากทุกสายเลยนะครับของลูกศิษย์นะครับท่านเจ้าคุณครับ
ใช่ใช่ ก็สมชื่อกฐินสามัคคี กฐินสามัคคีก็คือ เกิดจากความสมัครสมานสามัคคีของพุทธศาสนิกชน ของศิษยานุศิษย์จากทั่วประเทศไทย
ครับ
และจากต่างประเทศด้วย แก่นของกฐินก็คือสังฆสามัคคีกัน ถ้าพระสามัคคีกันถ้าโยมสามัคคีกันวัดนั้นรับกฐินได้
สาธุครับ
ฉะนั้นเวลาท่านทอดกฐินก็จะต้องมีการอุปโลกคือตั้งยติ ว่าวันนี้มีพระจำพรรษาเท่านั้นเท่านี้ แล้วจะเห็นสมควรถวายกฐินแก่รูปใด
ครับ
แล้วท่านก็จะถามด้วยว่ามีใครจะคัดค้านไหม ถ้าไม่มีใครคัดค้านกฐินปีนั้นก็ทอดได้
ครับ
เนี่ยแก่นก็คือสังฆะต้องสามัคคีและโยมต้องสามัคคี
สาธุครับ
เอาละขอเจริญพรเชิญต้อนรับคณะเจ้าภาพกฐินทุกท่านทุกคนทุกคณะทุกเครือข่ายสายบุญ คุณโยมชาลิสาบุญครองทรัพย์ จิรกิติยาบุญครองทรัพย์ก็ถือว่าคนคนเดียวกันปีนี้เป็นประธานพร้อมกับครอบครัวและผองเพื่อน
ครับ
เอาละลูกหันหน้ากลับไปเราจะถ่ายรูปหมู่ตรงนี้ ทั้งหมดแปรขบวนขึ้นมาตั้งแถวเลยจ้ะ ลูกศิษย์ทุกท่านทุกคนแปรขบวนขึ้นมาตั้งแถวเราจะถ่ายรูปกัน น้องหนึ่งน้องวาวก็มาด้วย เศรษฐีเศรษฐีนีพันล้านของเรามาทุกปีนะลูก
ครับขออนุญาตตั้งแถวนะครับ ทั้ง ท่านที่เชิญผ้ากฐินสามัคคีนะครับบริวารกฐินนะครับทุกท่านนะครับมาตั้งแถวเลยนะครับเพื่อจะร่วมบันทึกภาพกับท่านเจ้าคุณอาจารย์นะครับบริเวณด้านหน้านะครับของวิหารดินแห่งนี้นะครับเชิญเลยครับมายืนเข้าแถวเลยครับด้านหลัง เดินมาเลยครับ ตั้งแถวเลยครับตั้งแถวเลยครับท่านเจ้าคุณมายืนรออยู่แล้วนะครับ ขอเชิญเลยครับคณะพานพุ่มนะครับไปให้ครบก่อนเลยนะครับแล้วคณะที่เหลือนะครับยืนมาซ้ายและขวานะครับ พื้นที่ด้านหน้ามีพื้นที่ค่อนข้างกว้างนะครับสามารถ รองรับนะครับของคณะเจ้าภาพได้หมดทุกคนเลยนะครับ นกยูงเชิญเลยครับด้านหน้าพานพุ่มเลยครับ ขอเชิญ นะครับตัวแทนที่อัญเชิญนะครับถือ พานพุ่มที่เป็นรูปนกยูงนะครับตอนนี้มาอยู่ด้านหน้าเลยนะครับ กระจายมาได้อีกนะครับซ้ายขวานะครับยังอยู่ได้อีกนะครับ แล้วครับบริเวณกฐินนะครับขอเชิญประจำจุดซ้ายและขวานะครับ นกยูงวางได้เลยครับ ทางฝั่งซ้ายและขวานะครับยังมีพื้นที่